สวัสดีครับเมาเล่าตอนต่อไปนะครับ ผมชอบ location มุมนี้มากผมเลย จะมาทำคลิปเมาเล่าอีกตอนหนึ่งน่าจะเป็นตอนสุดท้ายละเพราะเดี๋ยวผมต้องไปละจะเห็นว่าตรงเนี้ยจะเป็นเหลืองๆเนี่ยคือเป็นดาวเรืองนะครับแล้วก็ที่เห็นข้างล่างเนี่ยใกล้ๆผมเนี่ยจะเป็นมันสำปะหลังนะครับนี่ผมมานั่ง <laughs> กลางไร่สำปะ กลางไร่สำปะหลังอยู่นะครับแล้วก็ ด้านหลังผมนี่เป็นถ้ำสีฟ้าที่ผมอัดคลิปไปแล้วแล้วก็ผมชอบท้องฟ้าชอบบรรยากาศตรงนี้มากแต่ว่าน่าเสียดายที่ตรงนี้มันมันไม่มีสัญญาณอะไรก็ไม่สามารถไลฟ์หรืออะไรได้นะครับ แต่นั่นแหละเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเป็นไร่นาที่ไม่มีเสาไฟฟ้า ถนนเนี่ยจะเห็นว่ามีเสาฟ้าไม่มีอะไรผมชอบ feel นี้มากเลยครับมันดูแบบ ธรรมชาตินะก็ไม่รู้ว่าในกล้องท่านผู้ชมจะเห็น เหมือนที่ผมเห็นมากน้อยแค่ไหนเนาะแล้วก็ขออภัยที่ผมถ่าย สี่ เค ไม่ได้เพราะว่า สี่ เค มันจะกินพื้นที่มากแล้วก็มันจะทำลำบากนะเดี๋ยววันหลังจะมาถ่าย สี่ เค ให้ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูด ในสิ่งที่คนถามเมื่อวานเมื่อวานผมไลฟ์ Sea of Star แล้วก็มีคนถามประเด็นหนึ่งว่าแบบ ประมาณว่า support ที่บ้านนะครับ support คุณแม่ เป็นเงินหลายพันบาททุกเดือนแล้วก็ ด้วยคุณแม่เดือดร้อนอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ต้อง support แล้วก็ รู้สึกท้อ รู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยว่าจะทำยังไงดีเนาะ ผมถามไปก่อนเลยว่าคุณแม่ เป็นคุณแม่ที่แบบโอเคใช่ไหมไม่ใช่ตามข่าวที่แบบคุณแม่ไปเล่นการพนันไปติดเหล้าเมายาติดผู้ชายแล้วก็แบบสุรุ่ยสุร่าย คือถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้อง คือ support ไปเรื่อยๆมันก็คงจะไม่ไม่ไม่ได้นะมันก็เป็นการแบบช่วยในทางที่ผิดอะเนาะ โอเคแต่ว่า ท่านผู้ชมท่านนั้นก็ บอกว่าโอ้ยคุณแม่เป็นคนดีมากเลยครับแบบเลี้ยงผมอย่างดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนแม่ผมผมก็นับถือแม่ผมมากเพราะแม่ผมก็เลี้ยงผมมาอย่างดีทุกอย่างอ่าผมก็บอกว่าโอเคถ้าตัดกรณีที่แม่ไม่ดีไปก็จะได้พูดถูกว่าควรยังไงครับ อันดับแรกเลยอ่ะถ้า เป็นกรณีของผมนะ คือผมก็สู้มากับแม่ปัจจุบันก็สู้กับแม่อยู่แต่ดีขึ้นละ ก็ ผมจะยกตัวอย่างว่า ในช่วงเวลาที่ท้ออ่ะให้เราคิดพลิกไปว่า ถ้าสมมุติในทางตรงกันข้ามลอง คิด เคสตรงกันข้ามดู ว่าถ้าเราไม่ support แบบนี้ถ้าเราหยุด support หรือว่าเราไม่ support ตั้งแต่แรก แม่เราจะเป็นยังไง แม่เราจะ อยู่ได้ไหม ลำบากไหมอ่าผมยกตัวอย่างกรณีของผมแล้วกัน ในกรณีของผมเนี่ย ผมสามารถตัดช่องน้อยแต่พอตัวไม่ต้องมา ช่วยแม่ผมในสมัยที่มีภาระหนี้สินต่างๆนานาก็ได้ ไม่ต้องมาช่วยแก้ปัญหาก็ได้ แต่ว่าผลที่ตามมาคือ แม่ผมพูดเองนะ ว่าถ้าตอนนั้นผมไม่มาอยู่ด้วย เขาอาจจะไม่รอดก็ได้ นะครับ เขาอาจจะไม่รอดก็ได้เนี่ยคิดคิดกลับกันครับแล้วถ้าสมมติว่าแม่เราไม่อยู่กับเรา แต่เราไม่ได้ลำบากอย่างนี้ เราจะเสียใจในภายหลังไหม เราจะอยู่ได้ไหมเราจะมีความสุขไหมล่ะ ลองคิดกลับกันครับ พอคิดกลับกันอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยถามว่ามันยังเหนื่อยมันจะท้อมันก็เหนื่อยท้อแหละแต่ว่ามันเหมือนมีเป้าหมายละว่าเราท้อเพราะว่าอะไร เราเราเราท้อเพราะว่าเรารู้ว่า ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีสิ่งที่รู้สึกแย่กว่ารออยู่ ผมยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งคือ พ่อของผมอะ เสียชีวิต ในขณะที่ผมไม่ได้ตอบแทนอะไรพ่อเลยแม้แต่อย่างเดียว คือพูดง่ายๆว่า ผมเรียนยังไม่จบเลยอะ พ่อผมก็เสียชีวิตแล้ว แล้วก็ พอผมกลับมาจากต่างจังหวัดแล้วกลับมาที่บ้านอะ คือผมตรงไปที่วัดเลยอะ คือพ่อผมอยู่ที่วัดแล้วไม่ได้อยู่โรงพยาบาลอะเข้าใจความหมายไหม เนี่ย มันเลยทำให้รู้สึกว่า ถ้าเราไม่ช่วยเลย แล้ว เราไปเจอเขาอีกทีตอนที่เขาไม่อยู่แล้วอะ คุณโอเคกับความรู้สึกนั้นไหมล่ะ อันนั้นคือเราไม่ไม่ไม่ support เลยนะ คุณโอเคกับแบบนั้นไหมถ้าคุณโอเคก็โอเคก็ไม่ต้อง support ก็อยู่ support ไป แต่แน่นอนว่า ถ้าแม่ของเราดีมากๆแล้วเราคงทำใจ ไม่ support เลยไม่ได้หรอก ถูกไหม ไม่งั้นคือคุณคืออาจจะไม่ได้คงไม่ support มาถึงทุกวันนี้ คงจะไม่ support ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เนี่ยมันมีเปรียบเทียบให้เห็นเลยพอผมมีกรณีของพ่อผมเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็คิดในใจว่าเฮ้ย เราจะไม่ ไม่ให้เกิดขึ้นกับแม่เราอีกแล้วเราเสียใจกับพ่อของเราไปแล้ว ในกรณีแม่ของเราอ่ะอย่างน้อยเราขอ support ในแบบที่เราทำได้เต็มที่อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็เอาในแบบของเรา นะครับ แล้ว สมมุติว่า เราท้อแล้วเรา ปรับ mindset หรือเอา mindset ตรงนี้มาเป็นกำลังใช่ไหมครับ เรา อยากจะเติมพลังมันก็มีวิธีครับ คือในเมื่อ แม่ของเราดีมากๆพลังใจของเราก็ต้องมาจากแม่ของเราแหละ เราอาจจะโทรไปคุยไหมไม่ต้องคุยเรื่องภาระเหล่านี้นะ คุยเรื่องอะไรอ้าวแม่เป็นยังไงบ้างวันนี้กินกับอะไรผมกินกับอันนั้นอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าอยู่คนละจังหวัดนะครับเป็นยังไงบ้างเออวันนี้ทำอะไรมาช่วงนี้ ปวดเมื่อยอะไรตรงไหนไหมคือชวนคุยไปเรื่อยอะ โดยให้บรรยากาศมันสุนทรีไม่ใช่มานั่งแบบพูดเรื่องภาระต่างๆนะให้เขาลืมไปเราก็ลืมไป สิ่งเหล่านั้นอ่ะก็จะเป็นพลังให้กับเราเมื่อคุยจบเมื่อคุณวางสายคุณจะรู้สึกแบบ ได้อะไรบางอย่างกลับมา แล้วก็ ถ้าถ้าสมมุติว่าไปเจอได้นะก็ไปเจอกินข้าวด้วยกันซื้ออะไรง่ายๆมากินกันกอดไหมหอมไหม พูดคุยอะไรให้มันมีมีแบบ การ ได้ สื่อสารแล้วก็สัมผัสซึ่งกันและกันซึ่งแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันอ่าบางครอบครัวอาจจะไม่ได้กอดหอมอะไรอย่างผมเนี่ยกอดแม่หอมแม่เป็นประจำก็เนี่ย ดูแล ทั้งกายและใจแล้วก็เราจะรู้สึกว่าเออเราได้อะไรกลับมานะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องเงินแล้ว เรา support เรื่องเงินใช่ไหมครับแล้วก็วันหนึ่งเราไม่ไหวเนาะหมายถึงว่ามันมากเกินไปเราเริ่มใช้จ่ายไม่พอผมว่า เราสามารถสื่อสารกับทางบ้านได้ บอกเขาไปตรงๆเลยนะครับว่าสมมุติว่าร้อยบาทเราไม่ไหวละ support support ร้อยบาทเราไม่ไหวละแม่ทำยังไงดี อ่าเป็นไปได้ไหมว่าสามเดือนเนี้ยอาจจะลดเหลือแปดสิบบาทเจ็ดสิบบาทไหวไหมแม่ นะครับแน่นอนถ้าถ้าแม่เราเป็นคนดีมากเขาบอกไหวอยู่แล้วไหวแล้วเหลือลูกแต่ว่าให้เราพิจารณาไปด้วยหรือว่าบอกเขาตรงๆมากกว่าจู่ๆเราไป ไปตัดเลย ไปตัดเลยเดี๋ยวเขาก็จะน้อยใจหรืออะไรหรือเปล่าเราบอกความจำเป็นไปนะครับแล้วก็บอกว่าอีกสักสามเดือนนี้ถ้าสมมุติว่า มันกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มให้เนาะแม่อดทนหน่อยนะเดี๋ยวผมก็จะประหยัดด้วยอะไรเงี้ยสื่อสารกัน แล้วก็หาวิธีในการที่จะทำให้มันรอดไปได้อย่างผมเนี่ย เป็นเรื่องของการผ่อนธนาคารใช่ไหม นอกจากผมปรึกษากับแม่ปุ๊บเนี่ย ผมก็ไปคุยกับธนาคารหน้าด้านไปเลย นะครับต้องหน้าด้านไปคุยกับธนาคารหน้าด้านไอ้ธนาคารเขาไม่ว่าเราหรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของเขางานของเขาอยู่แล้วที่จะมีคนมาคุยเรื่อง การผ่อนการ เปลี่ยนโครงสร้างหนี้เขาเรียกว่าเปลี่ยนโครงสร้างหนี้คือการมาบอกว่าผ่อนหนึ่งร้อยบาทไม่ไหวแล้วอ่ะ ขอผ่อนห้าสิบได้ไหมขอผ่อนยี่สิบห้าได้ไหม เปลี่ยนสัญญาการผ่อนได้ไหมอะไรเงี้ยธนาคารเขายินดีอยู่แล้วขอให้เราหน้าด้านเขาไปคุย ผมเป็นคนหน้าบางอ่ะแต่ว่าถึงเวลาก็ก็ต้องพูดอ่ะไม่งั้นมันไม่รอดอ่ะนะครับ แต่พอไปพูดแล้วปัญหามันเบาลงเลยครับเพราะว่า มันมันต้นตอ ของเราถ้าเป็นเรื่องเงินแล้วกระแสเงินสด เป็นสิ่งสำคัญคือเราต้องหมุนเงินให้ได้เราจะต้องพอที่จะกินพอที่จะใช้จ่ายในภาระต่างๆไอ้หนี้สินหรือภาระมันอาจจะยืดออกไปไม่เป็นไรเอาวันนี้ให้รอดก่อน เขาถึงบอกกระแสเงินสดนั้นสำคัญนะครับ แล้วก็ สุดท้ายแล้วก็มันก็จะค่อยๆผ่านไปแล้วก็จะดีขึ้น ช่วงวิกฤตเป็นช่วงที่หนักหนามากเขาเรียกว่าเป็น เดอะแบก เนาะ ปัญหาเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็น เดอะแบก ไม่ว่าคุณ จะรับผิดชอบญาติพี่น้องลูกหลานพ่อแม่หรืออะไรในยุคนี้เหนื่อยหมดครับ ในยุคนี้เหนื่อยหมดเพราะว่าทุกอย่างแพงหมด ทุกอย่างแพงหมดผมเองนี่ก็ รับผิดชอบค่าใช้จ่ายหลายอย่าง ร่วมกับแม่ผมใช้คำว่าร่วมกันนะ มันแพงหมดจริงๆแล้วก็ผมรู้สึก เรียกว่า หนักใจแทนคนที่จะเกิดมาในยุคหลัง <laughs> ถ้าไม่เก่งจริงนี่คือเหนื่อยนะถ้าไม่หารายได้ได้เองได้มากพอนี่เหนื่อยแล้วก็คนที่เป็นเดอะแบกทั้งหลายไม่ว่าจะแบกอะไรนะ เรามาสู้ไปด้วยกันแล้วก็ เดี๋ยวเราจะผ่านไปด้วยกัน แบบ ท้ออะไรยังไงเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกถ้าคุณท้อในการที่จะดูแลน้อง คุณก็ลองคิดกลับกันว่าถ้าไม่มีเราแล้วน้องจะเป็นยังไง ถ้าคุณท้อในการดูแลพ่อแม่ ญาติที่พี่น้องปู่ย่าตายายที่เขา มีปัญหาด้านใดๆก็ตามลองคิดกลับกันว่าถ้าเราไม่ไม่มีเราแล้วเขาจะเป็นยังไงแล้วคุณรับสภาพแบบนั้นได้หรือเปล่าคุณจินตนาการดูอะแค่คิดก็สยองแล้ว ผู้มีพระคุณเรา ล้มหายตายจากไปต่อหน้าเราโดยที่เราไม่ได้ตอบแทนผมว่าแค่คิดก็สยองแล้ว แล้วก็ขออนุโมทนากับใครที่ทำสิ่งเหล่านี้อยู่ ใครไม่เห็นเราเห็นเรารู้พ่อแม่เรารู้ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้ามีจริงเขาก็รู้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่านะแต่เรารู้เราเสียใจเราดีใจเราอยู่ที่เราเอง นะ อยู่ที่เราเอง พี่ชายของผมไม่สิรุ่นพี่ของผมเคยพูดไว้เมื่อหลายเมื่อสิบกว่าปีก่อนแล้วในสมัยผมเรียนนู่น ดีมากเลย นะครับ คุยประเด็นเหล่านี้แหละ ว่าแบบ เฮ้ยพี่ทำไมพี่จะต้องลำบากขนาดนี้บ้านพี่ก็มีตังค์นะทำไมพี่ต้องประหยัดประหยัดทำไมพี่เนี่ยคือเขาก็มาเรียนแต่เขาเรียนโทไง เขาก็ประหยัดทั้งนั้นที่บ้านเขาก็มีตังค์ เขาบอกว่า เมา เราเหนื่อยดีกว่าแม่เหนื่อย โอ้คำเนี้ยผมจำจนถึงทุกวันนี้เลยอะ ย้ำอีกทีนะ เราเหนื่อยดีกว่าแม่เหนื่อย นะ คือ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ แบบตามคำพูดเลยอะเราเหนื่อยดีกว่าแม่เหนื่อย เขาทำเพื่อเรามาทั้งชีวิตแล้วอะเราทำเพื่อเขาในบั้นปลายชีวิตของเขาแป๊บเดียว แป๊บเดียวไม่นานหรอก เรายังมีโอกาสใช้ชีวิตของเราเองอีกนาน เรามีโอกาสใช้ชีวิตของเราอีกนานและ คนที่เราตอบแทนบุญคุณนี้ไม่ว่าจะเป็นแม่เป็นพ่อเป็นปู่ย่าตายายหรืออะไรก็แล้วแต่เขามีคนเดียวนะ อ่าสมมุติว่าเป็นภรรยาสมมุติว่าเป็นอะไรเนี่ยคุณหย่า <laughs> ก็จบแล้วนะ คือหย่าปุ๊บ คุณก็มีใหม่ๆเขาก็มีสามีใหม่มีผัวใหม่ได้นะแต่พ่อแม่ไม่มีใหม่นะไม่มีเปลี่ยนนะครับคุณมีโอกาสแค่ครั้งเดียวในชีวิตคุณไม่สามารถที่จะเล่น New Game Plus คุณไม่สามารถที่จะ โหลด save restart ใดๆได้นะจบแล้วจบเลยเกมนี้เป็นเกมชีวิตที่คุณมี โอกาสเดียวนะครับ ซึ่งโอกาสเดียวนั้น เราจะสู้ไปถึงแค่ไหน เราจะ support คนที่เคย support เราไปแค่ไหน ลองถามใจตัวเองดูว่าสู้หรือเปล่า สู้ไปด้วยกัน ถ้าใครสู้สู้ไปด้วยกัน เกมนี้เป็นเกมยาว แต่ว่าถ้าคุณสู้ผมเชื่อว่าท้ายเกมคุณ happy แน่นอน ท้ายเกมคุณจะรู้สึกว่า เออ เราที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมันมีความหมายวะ แล้วก็ขอให้ฟ้าหลังฝนสวยงาม ขอให้ภาระเหล่านั้นจบโดยเร็ว แล้วก็มาเล่าให้ผมฟังด้วยว่าใครมีภาระอะไร ต้องการกำลังใจอะไร แล้วก็จบหรือยัง คนที่จบแล้วก็จะได้เป็นคนที่เป็นกรณีศึกษานะครับ เป็นกำลังใจให้คนที่เขาสู้อยู่ มันเปรียบเสมือนการวิ่งมาราธอนนะครับ คนที่เขาวิ่งอยู่เขาเหนื่อย อ่า แต่เขาวิ่งอยู่ คนที่ถึงเส้นชัยแล้วเนี่ย ก็มาบอกหน่อยว่าถึงเส้นชัยแล้วมันมีความสุข หรือมันได้ข้อคิดอะไร เพื่อให้คนที่กำลังวิ่งอยู่เนี่ย ได้มีกำลังใจให้ไปถึงเส้นชัยด้วย มาช่วยกันนะ เดอะแบก มาช่วยกัน แล้วก็หวังว่าคลิปนี้คงจะส่งกำลังใจให้ เดอะแบก ทั้งหลายนะครับ ประมาณนี้แหละ นี่เห็นวิวสวยๆแบบนี้ผมก็เลยส่งกำลังใจไปให้ ผมก็มาที่นี่มากับแม่นะ แต่แม่ผมนอนอยู่ในรถ ผมก็เลยมาหาเวลามาอัดโครงอัดคลิป ให้ท่านผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ เออผมมากับแม่นี่ก็เหมือนกันนะ อย่างที่ว่านั่นแหละ ก็เราผมมาที่เนี่ยเหนื่อยนะ เออ จริงๆก็คือคนอื่นมาแทนก็ได้ พี่ชายมาแทนก็ได้ จ้างคนขับรถก็มาก็ได้ หรือไม่ต้องพาแม่มาก็ได้ แต่แม่เขาอยากมา พอแม่อยากมาปุ๊บ ผมก็มา เพราะแม่ไว้ใจผมมากที่สุด แล้วสบายใจมากที่สุด ผมก็ได้เห็นแม่ผมแบบว่ากินอิ่มนอนหลับ นั่งอยู่บนรถคาดเข็มขัดปลอดภัย เราขับพวงมาลัยเองปลอดภัย เราเหนื่อยไหมเหนื่อย เหนื่อยในที่นี้หมายถึงว่าเหนื่อยกายอะ แต่ว่าเราหันไปปุ๊บ เอ้ย แม่เรากินอิ่มนอนหลับ แม่เรามีความสุขหัวเราะ ได้คุยกับชาวบ้าน ได้คุยกับลูกน้อง และมีความสุข ได้สูดอะไร สูดอากาศที่บริสุทธิ์ เนี่ย ก็คือพลังของเรา เราเพื่อนผมบอกไว้ว่ามีความสุขโดยสังเกต ความสุขโดยสังเกต อันนี้เป็นคำของเพื่อนผมนะ ขอแอบขโมยมาแล้วกัน ความสุขโดยสังเกต ซึ่งเขาแฮชแท็กไว้ในโซเชียลเขาเนาะ ขอแอบลิฟต์มาโดยไม่บอก ความสุขโดยสังเกตในความหมายของเขาก็คือความสุขอยู่ในรอบๆตัวเรา ใกล้ๆตัวเรา ขอแค่เราสังเกตมัน โมเมนต์นั้นน่ะอาจจะเป็นโมเมนต์ที่เติมพลังให้กับเราไปต่อได้สำหรับ เดอะแบก ทั้งหลายนะครับสำหรับวันนี้ MaoGaming ลาไปก่อนไว้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ